มาเข้าไปประมาณ โลกว่า
อุ้ยอุ้ยจะได้จะได้จะได้
ปลาอะไรวะ
สวายสวาย
ไม่เห็น หาที่ช้อนพี่เจี๊ยบอุ้ย เล่นไว้ก่อนหัวล้านเล่นไว้ก่อน
ใจเย็น เปียว
อุ้ย ได้ไหม นี่ละ
มาให้นอนสองปูนสองปูนโต๊ะ
อุ้ย
หลบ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 
ยังยังนั่นอยู่
อย่าให้เข้านะ
ล้างมาล้างมา
ออกมายัง
เล่นไปก่อน ปลามันเปรียวสามโลสี่โลเนี่ยเปรียว มันช้อนไม่ได้ ล้างไว้ล้างไว้ล้างไว้
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
มันเข้า
ค่อยๆดึง
นึกยังไงเนี่ย หิวบ้างนะ
โอ้แรงมันโคตรดี
มันยังเปรียวอยู่โต๊ะ ไม่ยอมหรอก
เอ็นนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย
โอ้
หกโลยังเฉยๆ
ยอด
มาแล้วมาแล้วยอมแล้วอ้าวปล่อยเลย ปล่อยเลยนะ
อย่าพึ่งเอานะ
เอาละ
แย่ แย่
งัดพี่เจี๊ยบกิโล กิโลได้
ห้าโล
ห้าโล
อ่ะให้ดูด้วยเนี่ยเนี่ยดูคันนี้นี่ลูกผสม
ไหน พันอะไรอ่ะ
ปลายเฟนวิก
แป๊บเลย
แหมบอกแล้วประเดิมปลายใหม่
อันนี้คือปลายที่ซื้อมาใหม่เหรอ
อืม
ใหญ่แล้วเนี่ยอ่ะลองดูดิยกดิ
สี่โลกว่านะ
ดู
ห้าโล
จับตรงนี้
ไปกินน้ำนอกนู่นนะนะ ล่องน้ำมาบอกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวบอกไปกินนอกทำไงนะ
แรงเยอะเยอะ จับ
นะ